โอ้โอ้น้ำมันก็แพงต้องเปลี่ยนเป็นแก๊สกันจนหมดเมือง นักเรียนตีกันไม่พอยังโดนแฟนทิ้งประสาทเสีย เรื่องเงินคนรวยยังซวยไปจนแม่ค้าส้มตำโอ้โอยชีวิตช่างวุ่นวาย โอ้ย มันรุมเร้าเศร้าใจเหลือเกินโดน แฟนทิ้งร้องไห้ฟูมฟายเงิน ไม่พอใช้หมุนเงินไม่ทันถ้าคิดหนักก็เลิกคิดสิง่ายนิดเดียว ก็เพียงแค่เออเอไม่ต้องไปสนใจเออเออมัวไปกังวลไม่ช่วยอะไร อันนั้นไม่ดีอันโน้นไม่ดีเอาเอเออถึงตัวและหัวใจเอเออคนเลวคนดีก็เจอเรื่องร้ายแรงจะเครียดทำไมแค่ยิ้มเข้าไว้ ก็ฟังดีจากคนเคยบทจากที่มีเงินเป็นก้อนตอนนี้อะไรที่ผ่อนได้ก็ดาวหมดเอาล่ะมีสัจธรรมอยู่ข้อหนึ่งที่พ่อบอกใช้ชีวิตแบบพอเพียงแต่ไม่ใช่คอเอียง วันไหนที่แกกังวลกระวายกังวลใจ หากคุณไม่สบายใจก็แค่ไป dancing on the floor ตื่นเช้าขึ้นมาก็เอาความเครียดไปโยนของและโบกมือ say bye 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 goodbye bye bye goodbye bye now โอ้ยจะเครียดกันไปทำไม โอ้ยมันรุมเร้าเศร้าใจจริงๆโดนแฟนทิ้งร้องไห้ฟูมฟายเงิน ไม่พอใช้หมุนเงินไม่ทันถ้าคิดหนักก็เลิกคิดสิง่ายนิดเดียว ก็เพียงแค่เออเอไม่ต้องไปสนใจเอเออมัวไปกังวลไม่ช่วยอะไร อันนั้นไม่ดีอันโน้นไม่ดี โอ้ถึงตัวและหัวใจเอโอ้มัวไปกังคนเลวคนดีก็เจอเรื่องร้ายแรงจะเครียดทำไมแค่ยิ้มเข้าไว้ ก็ฟังดีๆจากคนเคยหมดจากที่มีเงินเป็นก้อนตอนนี้อะไรที่ผ่อนได้ก็ดาวหมดเอาล่ะมีสัจธรรมอยู่ข้อหนึ่งที่พ่อบอกใช้ชีวิตพอเพียงแต่ไม่ใช่คอย วันนี้จะเครียดกังวลกระวายกังวลใจหากคุณไม่สบายใจแค่ไป dancing on the floor ตื่นเช้าขึ้นมาแล้วความเครียดไปโยนของโบกมือ say bye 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 goodbye bye bye นะดาปะปะดาดา โอ้ยจะเครียดกันไปทำไม ปะปะดาดาปะปะดาดา เย่ ปะปะดะดะปะปะดะดะปะปะเฮ้ย ปะปะดะดะปะปะดะดะโอเค ปะปะดะดะปะปะดะดะปะปะดะดะ For ตื่นเช้าขึ้นมาความเครียดไปยนของโบกมือเสียบายบาย goodbye bye bye ดะดะปะเย้ ปะปะดะดะปะปะดะดะปะปะดะดะ ปะดะดะ